สวัสดีครับก็อยู่กับผม A นะผมจากช่อง เอ สเตตัส นะครับวันนี้ก็จะพามาชมเป็นตัว Mazda BT50 นะครับผมซึ่งมีราคาพิเศษนะครับผมที่หั่นราคามาเลยนะครับสำหรับตัว Mazda นะครับวันนี้จะพามาชมเป็นตัว4ประตูยกสูงนะครับผมคันนี้จะเป็นรุ่นSP นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะผมจากราคานะครับอยู่ล้าน12,000 บาทนะครับผมก็จะหั่นราคาเหลือเพียงแค่ 859,000 บาทนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเกียร์ออโต้นะครับจากราคาที่ 1,070,000 บาทก็จะเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทนั่นเองครับวันนี้จะพามาชมเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับผมว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับผมและเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับผมตัวนี้นะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมระบบแบบ LED นะครับพร้อมกับตัวไฟ daytime นะผมหรือว่าไฟส่องสว่างในเวลากลางวันด้วยตัว ล้อมรอบระหว่างตัวไฟหน้าตัวนี้ด้วยนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้านะผมมีให้ด้านหน้าทั้ง4จุดนะครับตัวนี้ครับก็ถือว่ามีออปชั่นมาจัดเต็มเลยผมส่วนสำหรับตัวไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมที่มีมาให้เพียบพร้อมนะครับสำหรับตัวท็อปตัวนี้เลยนะครับ ตัว Mazda คันนี้ครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผมดีเซลนะครับอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับผมถ้าคนที่เคยติดตาม Mazda อยู่ก็จะรู้ว่านี่เป็นเครื่องของอีกแบรนด์หนึ่งครับที่เอามาสมทบกับตัว Mazda ให้เป็นตัว BT50 ในรุ่นปี 2022 นี้นะครับก็มาชมที่ด้านข้างกันต่อนะครับตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นล้ออลลอยนะผมขนาด 18 นิ้วนะครับผมก็ใหญ่พอสมควรนะครับขนาดยางอยู่ที่ 265 60 นะครับ R18 ผมก็ถือว่าเพียบพร้อมนะผมในเรื่อง ระบบช่วงล่างของ Mazda เนี่ยก็ถือว่านิ่มนวลแล้วก็หนึบแน่นอนแล้วสำหรับคนที่ใช้ Mazda อยู่ก็จะรู้ดีของข้อดีของตัว Mazda นะผมของช่วงล่างของเขานะครับ ส่วนออปชันนะครับผมภายในนะครับผมมาดูคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็น หน้าจอนะครับผมขนาด 9 นิ้วนะครับผมแบบทัชสกรีนนะครับผมพร้อมกับตัว ระบบต่างๆที่มาให้พร้อมคันเลยผมแล้วอีกอย่างก็คือจะมีตัว ช่องแอร์นะผมด้านหลังของผู้โดยสารด้วยนะครับตัวนี้นะครับมาออปชั่นจัดเต็มเลยนะผมเบาะหนังเป็นสีน้ำตาลนะครับผมเดี๋ยวจะพามาชมเป็นตัวช่องแอร์ให้ผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับที่มีให้ในรุ่นนี้ด้วยนะครับผมส่วนตัว Mazda แล้วก็มีให้แทบทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับตัวช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาถึงแล้วผมด้านหลังต่อเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังก็มีกันชนท้ายมาให้จากโรงงานเลยนะผมพร้อมกับตัวด้านล่างที่ให้สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กับระยะจอดด้านหลังนะผมแล้วก็มีตัวกล้องมองหลังให้ด้วยขณะถอยจอดครับเพิ่มความปลอดภัยให้ตัวรถเราด้วยนะครับก็อีกอย่างเนี่ยตัว Mazda ครับอย่าลืมว่ามันมีทั้งตัว Freestyle Cab หรือว่า cab ยกสูงนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตัว4ประตูแบบนี้ครับก็มีราคาพิเศษให้หมดให้ทุกรุ่นเลยนะครับสามารถติดต่อมาได้ผมหรือว่าอยากชมรถตัวจริง อยากจะมาทดลองเจอกันได้ที่มาสด้ากวงไข่กม 29นะผมก็ยังไงก็สนใจไงก็สามารถสอบถามมาในช่อง A ได้เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เดี๋ยว A จะมาทำโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกท่านที่คอยติดตาม A มาโดยตลอดนะครับผมก็อย่าลืมนะผมสนใจหรือว่าชื่นชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามมาในช่อง A สเตตัส ด้วยครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะพาชมรอบๆรถอีกทีนะครับว่ามีความสวยงามแล้วก็สปอร์ตแค่ไหนครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ